ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม เมื่อนี้ได้ผักบุ้งครับนี่ได้ผักบุ้งให้หมูหน่อยกินครับผม กินอาหารว่าท่านหมูครับได้เอาผักบุ้งมาให้กิน นะ ตัวหน่อยกินบ่ทันนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับแฉะเบิดครับเมื่อคืน เดี๋ยวถ่าแดดออก สิเข้าไปเฮ็ดคอกข้างในข้างในอีก คอกข้างในน่าสิแฉะคือกันนะครับ แต่ก็บ่ถึงกับแฉะหลายนะครับแดดออกมาก็น่าสิ อ่าพ่อพ่อเขาไปนอนได้นะครับ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ครับตัวน้อยก็น้อยครับหมูมันบ่เสมอกัน นะฮะ เพราะเขาบ่ได้แยกออก บ่ได้แยกออกให้กินต่างหากนี่ครับตัวน้อยน้อยแห้งครับ หลอดนะครับตัวนี้หลอดแต่เป็นตัวเมีย ถึงหลอดแต่ว่า อ่าค่อนข้างสิงามอยู่เลยครับตัวนี้ ทรงมันงามอยู่ครับทรงปลาอยู่แต่เสียดายหลอด คันเอาบ่หลอดคือสิเป็นราคาดีอยู่ครับตัวน้อยนี่ตัวน้อยนี่ บ่ค่อยเข้าฝูงครับ ให้กินผักบุ้งแยก นี่หลังแอนแล้วครับตัวนี้ พี่น้องต้องสังเกตเบิ่งครับหลังสีแอนนะครับหลังมันสีแอน หมูใส่ได้ในการตั้งท้องวันสามเดือนกว่านะครับพี่น้อง หมูป่านะครับสามเดือนกว่านะครับ ผักบุ้งกินดีครับผักบุ้งกินทั้งต้นนะครับแต่หิวหิวต้นก็บ่เหลือนะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นผักบุ้งบ้านนะครับ ผักบุ้งบ้านผักบุ้งน้ำนะครับ แล้วก็ พวก ผักบุ้งแก้วนะครับพี่พ่อปลูกครับพี่น้อง พวกผักบุ้งแก้วน่าน่าปลูกเลยครับเพราะว่า ให้กินกินดีนะครับ พอได้มีพื้นที่หลายครับพวกผักบุ้งแก้วแนะนำเลยครับปลูกเลย เวลาหาอาหารบ่ได้ก็ต้มผักบุ้งให้กินได้เลยครับพี่น้อง เพิ่นสิกินดีนะครับผักบุ้ง แต่ถ้าอยากได้ระยะยาวก็ต้น <coughs> อ่าเป็นต้นกล้วยนะครับ เวลาให้อาหารนี่เราพยายามให้แยกกันหลายๆหม้องนะครับ ให้หม้องเดียวมันสิแฉะแล้วก็หมูกินบ่ทันกันนะครับ หมูใหญ่สิแย่งกินเบิดนะครับหมูน้อยก็สิบ่ได้กินนะครับคันเราแยกออก หมูน้อยก็มีส่วนได้กินหลายขึ้นนะครับมีพื้นที่ได้กินหลายขึ้นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างงามนะครับตัวเมีย เบิดฟาร์มตัวนี้งามกว่าหมู่ครับตัวเมียตัวนี้ ตัวแม่ท้องนี่ครับ เบิ่งเห็นนมเขาสิ เริ่มค่อยเริ่มย่อนแล้วครับ อาหารเช้าผมนี่สิบโมงนะครับสำหรับหมูป่าตัวนี้ รุ่นของผมเลี้ยงฟาร์มผมนะครับประมาณสิบโมงนะครับ ให้กินอีกเทื่อนึงก็ประมาณ สี่โมงแลงห้าโมงแลงนะครับ สำหรับมือใหม่ก็เริ่มต้นเลี้ยงคู่สองคู่ก่อนนะครับบ่ต้องไปเลี้ยงหลายนะครับ เห็นเขาอยากขายได้หลายก็อยากได้หลายนำเขานี่บ่คือนะครับเพราะว่า อาหารเราพื้นที่แต่ละพื้นที่บ่คือกันนะครับ อาหารที่ได้มาแล้วบ่คือกันนะครับ พวกที่เขาเลี้ยงหลายๆเขาอาจสิ มีมีแหล่งอาหารหลายนะครับพื้นที่หลายปลูกนั่นปลูกนี่หลายนะครับแต่สำหรับผู้ที่เลี้ยงใหม่ <coughs> มีพื้นที่น้อยอาหารให้บ่สมบ่ให้ อ่าบ่หลายนะครับบ่เต็มที่นะครับเฮ็ดให้หมูจ่อยโทรมกลายเป็นบ่ได้หยังเลยนะครับแล้วก็ท้อเซาอยากเลี้ยงไปนะครับ ขายยกคอกออกนะครับ แต่ว่าข้อดีของหมูป่าคือต้นทุนบ่สูงนะครับบ่คืองัวนะครับ งัวตัวหนึ่งก็หลายหมื่นนะครับแต่ว่าสำหรับหมูหลักพันนะครับ เราสามารถ ปล่อยออกได้ง่ายปล่อยออกได้ไวนะครับบ่คืองัวนะครับ ขาดทุนก็ขาดหลายนะครับ หมูขาดทุนบ่หลายนะครับบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังนะครับต้นทุนที่แตกต่างกัน แต่ก็จั่งว่าล่ะครับ เวลาขายได้เงินหมื่นกับเงินพันมันก็แตกต่างกันนะครับ ผมก็เลี้ยงงัวนะครับแต่ผมผมขายออกไปแล้วนะครับ เอาหมูป่าดีกว่าครับเลี้ยงหลายอย่างจับหลายทางนี่มัน ค่อนข้างสิ มีปัญหานะครับแบ่งเวลาบ่ได้นะครับ แต่คันเลี้ยงอย่างเดียวนี่จั่งซี้นะครับ เราสามารถคำนวณเวลาได้นะครับ ว่าเราสิเลี้ยงอ่า เกลืออาหารในช่วงใดนะครับไปไสมาไสก็บ่ได้ยากพอ ปานใดคืองัวนะครับหมูมันกินบ่หลายคืองัวนะครับงัวกินหลายนะครับไปไสมาไสก็เป็นทุกข์นะครับ พะวงแต่กับงัวครับว่าสิได้กินบ่ได้กินนะครับแต่สำหรับหมูป่านี่ตัดต้นกล้วยไว้สามต้นสี่ต้นนะครับถิ้มไว้เลยนะครับ เวลาสิไปธุระไสไกลๆนะครับสามารถให้เขาสามารถอยู่ได้นะครับ หรือว่าไผมีมันสำปะหลังนี่กองไว้เลยนะครับไปเป็นได้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ว่าแต่มีน้ำให้เขาแล้วก็ อาหารถิ้มไว้ ครับวันนี้ผมนำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับจะได้ขอบคุณสำหรับการชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับหนึ่งกำลังใจนะครับที่มอบให้กันนะครับ ผู้ใดมีข้อสงสัยหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับหมูป่านะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับคันมีคำตอบ หาคำตอบ ได้ผมจะนำมาตอบนะครับ ท่านส่วนมากคำตอบนี้สิได้มาจากประสบการณ์จริงนะครับ นำไปบอก พ่อแม่พี่น้องให้ ได้รับทราบนะครับ ได้ไปปรับปรุง ในการเฮ็ดในฟาร์มเจ้าของนะครับ ขอบคุณครับผม